สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง BYD ATTO สาม ซื้อแล้วแถมอุปกรณ์ชาร์จอหย่างแน่ มาเบิ่งกันนะครับ แถมเป็น home charger ให้ครับผมอยู่อันติดให้ลูกค้าอยู่บ้านเลยครับ นี่ครับตัวนี้นะครับกำลังส่งไฟเขาจะอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ครับผม เจ็ด กิโลวัตต์แล้วก็ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ จะอยู่ที่ เก้าจุดห้า ชั่วโมงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็แถมตัวนี้ให้นำครับ เป็น อาร์ ซี บี นะครับผมก็คือเป็นตัวป้องกันไฟรั่วครับ อันนี้เท่ากับติดตั้งฟรีให้ที่บ้านนะครับฟรีเดินสายให้ สิบห้า เมตรครับผม แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากฝังสายลงใต้ดินหรือว่าเฮ็ดอันอื่นนอกเหนือจากนี้นะครับ เขาก็จะมีการคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผม อันนี้ก็ต้องเบิ่งหน้างานอีกเทื่อนึงครับ โอเค ครับผมแล้วก็อีกอันนึงที่เฮาแถมให้นะครับ จะเป็นสายชาร์จฉุกเฉินครับผมครับ อันนี้เอาไว้ใส่ฉุกเฉินนะครับ เวลาลูกค้าไปเที่ยวทางไกลครับผมไปพักรีสอร์ทแล้วรีสอร์ทบ่มีจุดชาร์จก็สามารถเอาตัวนี้ครับผมไปเสียบกับปลั๊กที่อยู่ในรีสอร์ทได้เลยครับผมเป็นปลั๊กสามตาเป็นไฟบ้านปกติครับกำลังชาร์จตัวนี้จะอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับผมก็ใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีกอันนึงครับ ที่เราจะแถมให้ลูกค้าจะเป็นสาย วี ทู แอล ครับผม ตัวนี้จะเป็นการนำพลังงานจากแบตเตอรี่ในรถเฮาเอาไปให้เครื่องใช้ไฟฟ้าครับผม เวลาเข้าไปแคมปิ้งสามารถที่จะเสียบหม้อหุงข้าวไปนำแล้วก็เสียบเตาไฟฟ้าไปนำได้ครับผมหม้อหุงข้าวไฟฟ้า กำลังไฟเขาก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าเป็นหม้อหนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่า สอง ลิตรก็อยู่ประมาณหก หกร้อย หกร้อยถึงเจ็ดร้อยวัตต์ครับผม แล้วก็ตัวเตาไฟฟ้าก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าประมาณประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสอง ครับก็สามารถเสียบไปในพร้อมกันได้เลยครับผม แล้วก็ตัวนี้กำลังไฟเขาจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับผม ครับ สองพันสามร้อย วัตต์ ก็สามารถหุงข้าวไปนำแล้วก็เสียบเตาไฟฟ้า ผัดต้มแกงได้แบบปกติเลยครับ เวลาไปแคมปิ้งก็สะดวกสบายครับผม ที่เราจะแถมให้ลูกค้าก็มี สาม อย่างครับผม ก็จะมี home charger พร้อมติดตั้งที่บ้านครับผม แล้วก็จะเป็นสายชาร์จฉุกเฉินตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นสาย วี ทู แอล ตัวนี้ครับผม